สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 31 พฤษภาคม 2567 ค่ะ ตอนนี้นะคะแม่หมูก็ได้อยู่ที่บ้านเจ๊ลอตเตอรี่นะคะไก่หอดมือแล้วเนาะค่ะคุณผู้ชม มืออื่นนะคะ ก็ได้ลุ้นกันแล้วนะคะมื้อนี้แม่หมูก็จะพา มาถามเจ๊ลอตเตอรี่ว่าเจ๊ลอตเตอรี่เพิ่นมักตัวใดนะคะ เพิ่นหนักตัวใด งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2567 ค่ะ นี่ค่ะเจ๊ลอตเตอรี่ก็นั่งอยู่นี่บ่ได้ไปขายลอตเตอรี่แม่นบ่คะเจ๊
ไปค่ะกำลังเรียงอันลอตเตอรี่ให้ลูกค้าอยู่แม่หมู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอามื้อนี้คือสวยกว่าคุมื้อหันหน้ามาแหน่เจ๊
โอ้ ย อันสวยบ่สวยก็คือเก่าหั่นล่ะแม่หมู
แม่นอยู่บ
คนผู้ให้
่ เอา
แต่สวยใจก็เอาล่ะ
จ้า อัน
หึ
ลอตเตอรี่ตัวใดได้ขายดีงวดนี้เจ๊
ติดเก้าเด้แม่หมู
ติดเก้า
แม่น ติดเก้าขายดีแห้ง
ขายดีแห้งมันติดเก้า
ขายดี ติดศูนย์ก็ขายดี
ค่ะ
แล้วก็ตัวร่องก็สิเป็นติดห้า
อืม
แต่ว่าเก้านี่เน้นๆเลย
เก้านี่เน้นๆเลย
หลังหวยออกปุ๊บลูกค้าสั่งปั๊บ
หลักเก้านี่บ่มีขายแล้วแม่นบ่เจ๊
บ่มีเหลือแต่เก้าเก้าเท่านั้นตัว
เหลือแต่เก้าเก้า
เออ ปิดพัดลมบ่ได้ตัวแม่หมู
เอา แม่นความเจ๊ลอตเตอรี่ว่าอีหลีเด้อค่ะคุณผู้ชม
เอาอีหลีนแล้ว
ติดเก้าไม่มีขายแล้วนะคะ
ค่ะ
โทษนะ ลอตเตอรี่ก็ยังหลาย
หลายอยู่ก็บ่ปานใดบ่พองวดที่แล้ว
ก็บ่หลายปานใดเนาะ
แม่น
เอาก็เหลืออยู่ดิเจเหลือ94
ไม่เก้าตัวนี้ติดสี่เขาบอกเขา
กับเหลือเก้าเก้าเนาะโอ้หลักเก้าบ่มีเลยเนาะเนาะเจเนาะ
มันเหลือเท่านั้นเหลือเท่านั้นเหลือสามใบ จ้าจ้า
ค่ะ หลักเก้าไม่มีเลย เจว่า แล้วบ่ออกไปขายลอตเตอรี่ง่ายบ่มื้อนี้
นี่สิออกไปแล้วแม่หมูตั้งกล้องปุ๊บหันขวับเลย
<laughs> ค่ะ
<coughs>
ใกล้ฮอดมื้อฮอดเว็นแล้วดิเจ
แม่น
เจมักตัวใด
ส่วนตัวเนาะบ่ได้เกี่ยวกับเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเด้
ส่วนตัวค่ะ ค่ะ
ส่วนตัวนั่นเจ้หลังจากหวยออกแล้วเจ้จักเป็นหยังจังว่า99950เจ้ตัดเลน59กับ50แม่หมู
ค่ะ
ส่วนตัวซื้อเท่านั้น ซื้อพอได้ฟังก็บ่ได้ซื้อหลวงซื้อหลายเฮาบ่มีทุนหลายแม่หมู
ค่ะ แต่ว่านครพนมเพิ่นก็ให้มาแล้วนะคะคุณผู้ชม
เจ้ก็ แม่น
ไปดูคลิปย้อนหลังแม่หมูได้นะคะคุณผู้ชมเพิ่นให้มาแล้วนะคะแม่หมูก็ลงให้แล้ว แต่ว่าก็รอย้ำมื้ออื่นเนาะเจเนาะ
มื้ออื่นค่ะก่อน
ค่ะ
3 โมงเช้า
ค่ะ
เพิ่นก็สิมาให้
จังมารอเบิ่งว่าเพิ่นจะย้ำตัวใดเพิ่นจะเน้นตัวใดนะคะ
แม่น แต่ว่า
จากนครพนมนะคะผู้ชม
แม่หมูการส่วนตัวของเจ้นี่เจ้มัก59 95ส่วนตัวเด้
ค่ะ
แล้วก็ 50
โอ้ เจ้อันจะบอกแห้งไรแม่หมูตกใจ
เอ้าของมักเนาะ50นี่เจ้มักเจ้ก็เลยเว้าแบบอินไปกับเพิ่นแหน่จั่งซี้
อืม ค่ะ เทิงไปตรงกับเลขคนที่โทรมาบอกเนาะ
ว้าย แม่หมู
ค่ะ
มันเข้ากับเลขอันที่น้องสาวโทรมาบอกน้องสาวที่แบบว่าฮักแพงแบ่งปันกันมา
ค่ะ
ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาบัดนี้น้องเขาไปเฮ็ดงานกรุงเทพ10 กว่าปีเขาไม่เคยโทรหาพี่
อืม
มื้อนั้นเขาฝันเกี่ยวที่เว้าในคลิปเจ้อันแม่หมูนั่นล่ะ
ค่ะ
ก็สิบ่ขยายหรอก
อืม
หั่นล่ะเจ๊ก็เลยมีความมักแฮงแต่ว่าถือบ่ถือเจ๊ก็มักตัวนี้
มักตัวนี้มัก 95กับ50
มัก ใช่ค่ะ
นะคะผู้ชมเผื่อมักนำเจ๊ลอตเตอรี่นะคะ
แม่น ค่ะ
95กับ9กับ50เนาะ
แม่น
เพิ่นฝันว่าจังใดก่อผู้ที่นั่นเว้าสู่ฟังอีกแหน่
เพิ่นฝันว่าเพิ่นมากับช้างหรือประมาณนี้ล่ะประมาณนี้ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นเอ้าเว้าอีกบ่
เอาเว้าให้ FC ฟังอีกแหน่
บัดนี้อั่นเพิ่นช้างตัวนั้นเพิ่นอยากเข้าเรือนเจ้ที่แรกเจ้ก็คิดโน่นนี่นั่นก็เลยเพิ่นก็เลยขึ้นแล้วบ่ได้เข้ามาซื้อได้แม่หมู
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นไปชั้นสองหน้าหิ้งพระ
อืม ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็ง่วงไปหันก้นมาหันดากมาหันก้นมาเลข50แดงจึ่งครึ่ง
จ้ะ อืม
เพิ่นขึ้นเทิงชั้นสองเจ้พุ่นเด้
ค่ะ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นก็หันมาอันบัดนี้ก็เลยน้องสาวนั่นก็เลยตีให้950 50นั่นแดงแต่มันสิเป็นตามความฝันเพิ่นบ่
จ้ะ แต่ว่าเจ๊ก็มักนำเพิ่นเลยแม่นบ่
มันดลใจแล้วแม่หมูเพราะว่าเลขตัวนี้ซื้อก่อนน้องเขาจะบอก
อืม
ซื้อก้อนหนานั้นแล้ว950หลังหวยออกวันสองวัน พร้อมนครพนม เจ๊ก็ซื้อเลย950แต่เจ๊บ่ได้ซื้อหลายดอกแม่หมูซื้อพอได้ฟังเพราะว่าเจ๊บ่ทุนบ่หลายเจ๊ก็บอกแต่ใดว่าเจ๊ทุนบ่หลายถืกบ่ถืกเจ๊ก็ซื้อไว้แต่ว่าเจ๊มัก
ค่ะ ค่ะ มักตัวนี้มัก50กับ95นะคะผู้ชมค่ะโอ้เจ๊ลอตเตอรี่เพิ่นก็บอกแล้วนะคะแต่ว่าจากนครพนมนี่มักนำเพิ่นบ่
ค่ะ นครพนมก็มัก
มักอยู่แม่นบ่คะ
มักสุโตนแหละแม่หมูที่มาจากนครพนมแต่ว่าเจ๊ตัดเลนถ้าซื้อเบิดเจ๊ทุนหน่อย
ค่ะ
เจ๊แต่ว่าเจ๊เล่น95กับ50แค่นั้น
อืมค่ะ
ถือคือถือบ่ถือก็บ่เป็นหยัง
ก็ตรงกับกันกับชุดนครพนมเด้
เออ
95กับ90กับ50นี่
แม่น
ค่ะอู้ตรงกันเนาะ
แต่ว่าเจ๊ซื้อก่อนหน้าน้องเขาฝันเกี่ยวกับเรือนเจ๊แต่ว่าบ้านเลขที่เจ๊167เจ๊ว่าสิเอาซื้อไว้ตัวละ10บาท20บาทอยู่
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าทุนเจ๊น้อยแม่หมูใจเจ๊อยากซื้อสู่โตนั่นล่ะที่มันมาแต่ว่าบุญผลาไผผลามันเนาะ
อืม ค่ะ
เจ๊ก็เลยตัดซื้อย้อนคำว่าตัดซื้อแหละเจ๊จังว่าเจ๊บ่เข้าวินนำหมู่จักเทื่อแม่หมู
<laughs>
ย้อนว่าตัดซื้อตัดซื้ออืม
อืมค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าก็ตรงกับเลขนครพนมอยู่นะคะแล้วก็เลขของน้องสาวเนาะเพิ่นโทรมาบอก
ค่ะ แม่นน้องปีดา
ค่ะเพิ่นโทรมาบอกว่าฝันเกี่ยวเจ๊ลอตเตอรี่นะคะ
ค่ะ
ฝันว่าขึ้นเทิงเรือนเจ๊ลอตเตอรี่
ค่ะ
ว่าสร้างขอขึ้นไปเบิ่งฮ้านพระเนาะ
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าก็หันก้นเนาะค่ะ
ค่ะ
หันก้นมาทางเจนะคะ
ค่ะ
เพิ่นว่าเห็นแดงจึ่งครึ่งเลยเนาะ
อืม
50นะคะตาเพิ่นก็ตีเก้าสร้างเป็นเก้า
ค่ะ
950 เม็ดเดียวเจลอตเตอรี่ก็
ก็เสียนมากแม่หมู
มักนำแม่นบ่เจ
อัน50มาแดงนี่แหมคำว่าแดงนี่แหมเจ๊ก็เลยมักนำน้องเขาแรงบัดมันเข้ากับเลขเจ๊พร้อมนะ950น่ะ
กินใจแห้งแม่นบ่ ค่ะ
ค่ะที่แรกเจ้ามือเขาบ่รับเดะ
โอ้เจ้าไม่รับเลย
อ้อไหว้ขาประจำบ่ให้บ่ว่าซั้น
ค่ะ อืมนะคะคุณผู้ชมเพื่อได้โชคนำเจลอตเตอรี่
ค่ะ
โอ้เนาะดังแห้งแม่นบ่เจตัวนี้
ดังแรงค่ะแม่หมู
อืม แต่ว่าบางคนก็ว่ามันเป็นเลขดับเนาะเลข50นี่
แมน
แต่ว่ากะยาเนาะเจเนาะเลขดับไม่มีในกองฉลากเนาะ
ค่ะ แมนแมนโอ้ยเว้าถือใจเจ้เว้ย
ค่ะ <laughs>
ดับบ่ดับเจ้กับบ่เจ้แบบว่าซื้อไปบ่ได้สนใจคำว่าดับบ่ดับบ่รู้เด้ว่าดับบ่ดับ
อืม
บ่เคยบอกว่าเด็กดับบ่ดับนี่แม่หมูมันสิทธิ์มันมีสิทธิ์มาสู่โตอย่าไปเว้าว่าดับบ่ดับ
แมนค่ะ เพิ่นเอาใส่คู่ลูกเนาะลูกบอล
ค่ะ ลูกบอลเพิ่นมีสู่ลูกเนาะเพิ่นบ่ได้เอาออกเนาะ
<laughs> จ้ะเอาเซ็ตยังอีกบาทเนี่ย
กระติดลอตเตอรี่ขยายพันธุ์ก่อน
โอ้ ก็เหลือบ่หลายนะคะผู้ชม
บ่ค่ะแม่หมูพอได้ อันขายนั่นล่ะค่ะแม่หมูสิว่าขายดีขายเด้อมันก็บ่แม่น
ค่ะ
มันบ่แม่นราคาบาท2 บาทตัวสิขายเบิด หน้าจนดำจนแหล่รอว่าซั่น
เอา <laughs> เอาเจบอก FC นะว่าเจ มักตัวใดที่สุด
เจ๊ชอบส่วนตัวเด้อค่ะ
ชอบส่วนตัวค่ะ
มักส่วนโตอีหลี50กับ59จ้ะ
50กับ 59นะคะผู้ชม
แม่นก็เลยรวมเป็น950
สามตัว 950มาคักแมันบ่เจ
แม่น มันเป็นเลขอันนั้นเด้แม่หมู
เด็กอันใด
อันสิเว้าสู่ฟังมันเป็นเลขกัน แล้วก็ลอตเตอรี่ก็หายากยาก
ลอตเตอรี่หาไม่ได้แล้ว
บ่ได้แล้วมื้ออื่นก็ออกแล้วเนาะ
นะคะ เอาค่ะผู้ชม แม่หมูบ่ได้เขียนลงให้นะคะผู้ชม เพราะว่าบ่ได้เอาสมุดกับปากกามา
โอ้
ก็เลย
เทียคือเตรียมพร้อม
ฟังเอานะคะเอาเจ้ชอบตัวไหนคะ
50กับ95รวมเป็น950จ้ะส่วนตัวนะคะ
สามตัว สามตัว950 นะคะ
ถือว่าถือกันอย่าว่าเด้อ FC เอ้ย
ค่ะ สองตัว 95กับ 50นะคะผู้ชมค่ะเพื่อได้โชคนำเจลอตเตอรี่นะคะผู้ชม
ความมักของคนมันบ่คือกัน แม่น ความมักของคนมันบ่คือกัน
เอาค่ะผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆเฮงๆไปกับเจลอตเตอรี่นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
แม่หมู 20 ครับ
คลิปนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะเจลอตเตอรี่ค่ะ
ค่ะ